เตรียมตัว ถึงต่อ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 ถึงต่อไว้ ไว้ โอ้
คุณพี่ไม่ทำอย่างนี้นะฮะไม่ทำอย่างนี้นะฮะ
ย คุณพี่
ไม่ทำอย่างนี้นะครับ
จะมาบายหีแดนเซอร์ได้ยังไง
ไม่ได้นะครับคุณพี่ไม่ได้นะฮะ
ห่วย บ่เป็นสวนหรอบ่ห้ามบายหีค่ะห้ามบายหีค่ะ บายมือได้ห้ามบายหีค่ะ ห่วย โอ้ย เห็นเขาเดากับว่าเป็นว่าสิบายหีเขาง่ายๆเด้อคุณเธอเอ๋ยห่วย
น้องเป็นผู้หญิงนะฮะน้องเป็นผู้หญิงนะฮะ
ถูกต้องค่ะไม่น่ารักเลยนะคะแล้วจะบอกว่าน้องๆเนี่ยเห็นแต่งตัวแบบนี้นะคะ safety ทุกจุดนะคะถุงน่องนี้เป็นถุงน่องชนิดหนาพิเศษเป็นเลกกิ้งนะคะ
ครับผม ครับผม
อย่าคิดว่าจะเห็นหมอยเห็นหีกันง่ายๆนะคะ
อ่า
ง่าย สิบ้านยังลุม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 มาจับหีกันมาได้เด้ ใส่ละไปใส่ละ ง่ายสิได้เสียค่าปั๊บหางเครื่องหาแสนบาทพอได้ใบหีเขาเนี่ย
นี่ขันอยากบายนี่บายเล่าหันนั่น
ถ้าอยากใบหี คุณแม่เตรียมตัวรับแทน
คุณแม่ทาเลยแม่
มื่อนี้คุณแม่บอกว่าเตรียมตัวฮะ อีหยัง โอเค
โอ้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 
คุณคุณแม่บอกว่า คันผู้ใดอยากใบหีให้ติดต่อหาแม่ อะไรคะ